ปลูก130สายพันธุ์ทั่วประเทศ เนี่ยพอ130สายพันธุ์เนี่ยโรคเยอะแยะไปหมดเพราะไงเพราะว่าเราไปซื้อหน่อพันธุ์มาจากหลายๆดง แล้วก็ไปขอจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้างอะไรบ้าง ก็หลายที่พอหลายที่มาปุ๊บพอเราได้มาเนี่ยเราต้องรีบปลูกเลยเพราะงั้นเพราะบางที3 วันว่าจะถึง พอปลูกปุ๊บไปติดเชื้อโรคจากโรคไตพายจากจังหวัดกาญบ้างอะไรบ้างคราวนี้มันก็ยืนต้นตายบ้างพอยืนต้นตายปุ๊บมันก็ระบาดทั้งดงเนี่ยแต่ว่าเพราะฉะนั้น ที่ศูนย์ ของวัดป่าเนี่ย ก็เลยผลิตเองคือมันเริ่มต้นเราจะเห็นเลยว่ามันไม่มีโรคมันก็จะไม่มีโรค แล้วเวลาให้โยมไปมันก็ไม่มีโรคติดไป แต่อย่างที่ผมมาเนี่ยผมบางทีเลือกไม่ได้ก็เลยใช่ไหมครับกล้วยน้ำว้าก็ปลูก ประมาณ3 เมตรต้น ถ้าเราอยากให้ได้ปริมาณเยอะนะแต่ถ้าเราอยากให้กอใหญ่ใช้4 เมตรต้น แบบนี้ครับแบบนี้ถ้า ก็ปลูกเงี้ยครับเป็นเงี้ยถ้าเกิดอยากให้ได้กอเยอะๆปลูก4 เมตรแต่ถ้าเกิดเราที่ไม่เยอะเรา3 เมตรพอแล้วก็ในหนึ่งกอ เอาไว้แค่4 หน่ออย่าเอาเยอะถ้ามากไปกว่านั้นเนี่ย มันจะทำให้ไอ้หวีกล้วยมันเล็ก นั่นนะครับก็ใช้ประมาณนี้แล้วก็ขุดหลุมนี่50 เซนกว้าง50ยาว50ลึก50แล้วก็ก่อนเวลาจะปลูกนะเอาพวกขี้วัวขี้อะไรรองพื้นปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักแล้วหรือว่าดินล้วนๆเราไปซื้อดินมาก็ได้เอามาใส่คุณก้นหลุมไป30 เซนแล้วเหลือ20 เซนแล้วค่อยไปปลูกไม่ต้องไปปลูกลึกมาก ถ้าเกิดปลูกลึกมากมันดีคือเวลาโดนลมโดนอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยล้มกล้วยแต่ว่าหน่อมันไม่ค่อยมี แต่ถ้าปลูกตื้นหน่อมันเยอะเนี่ยเราก็ปลูกกับถ้าตามสูตรก็คือใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัวขี้อะไรไปหรือว่าไปซื้อดินใส่ปุ๋ยเข้าไปก่อน30 เซนแล้วก็ปลูกนะครับแล้วก็เวลามันออกต้นมาเนี่ยเราก็ดูว่า หน่อมันจะออกเยอะในช่วง6 เดือนหลังอ่ะพอหน่อออกเยอะเนี่ยเราดูให้มันเป็นให้มี4 หน่อก็คือว่า ให้มันเหมือนนิ้วเราเนี่ยเนี่ยเหมือนนิ้วเนี่ยพอแม่มันต้นแม่มันโตเลยนะให้เหมือนเงี้ยคือเป็นรุ่นน้องๆมันเนี่ยเพราะฉะนั้นกล้วยใน1 กอใน1 ปีอ่ะ3 เดือนมันตัดต่อได้พอตัดแม่มันปุ๊บ บางคนบอกว่าพอตัดแม่แล้วเนี่ยจะต้องตัดทิ้งเลยอย่าไปตัดทิ้งนะเอาไว้ให้เขายืนต้นอย่าเพิ่งไปตัดปล่อยไว้ก่อน ให้ตัวน้องคือลูกลูกตัวแรกเนี่ยให้มันเขาออกปีก่อน เขาว่าให้ตั้งท้องก่อนก็ได้ค่อยตัดแม่ทิ้งแม่เนี่ยมันจะตัวเหมือนกับว่าช่วยประคองลูกๆเพราะฉะนั้นกล้วยในหนึ่งกอเนี่ย3 เดือนตัดได้3 เดือนตัดได้3 เดือนตัดได้ ปีก็สี่เครือพอดีแล้วเราปลูกเยอะปุ๊บก็ตัดได้ทั้งปี นั่นแหละมันจะขึ้นอย่างนี้แต่ว่าบางคนโลภมากเอาไว้เยอะพอเยอะปุ๊บก็ ไอ้ลูกมันจะเล็กลูกกล้วยดังนั้นดีที่สุดคือเอาไว้ตีหน่อ นั่นแหละประมาณนี้แล้วก็ฉีดยาให้ปุ๋ยพวกอะไรต่างๆก็ ช่วงแรกๆเลยอย่าไปให้มันคือให้เขาตั้งต้นได้ก่อนเวลาเราเอาไปปลูกใหม่ๆนะให้เขากินปุ๋ยคอกตรงนั้นก่อน เวลา3 เดือนเนี่ยเดือนที่3เนี่ยค่อยไปให้ปุ๋ยใหม่ ใช้เคมีก็ได้ใช้สูตร15 15หรือสูตร16 16 6ได้เลย ให้แต่อย่าไปให้บ่อยนะให้เดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งก็คือเคมีเนี่ยให้เดือนละครั้งได้พอเดือนที่3ต้องให้ปุ๋ยคอกเว้นเคมีไว้ นั่นแหละพอเขาออกแทงปีออกแล้วนะช่วงนั้นน่ะก็ค่อยไปเร่ง ให้ปุ๋ยอีกครั้งเดียวแล้วไม่ต้องไปให้อีกคือปุ๋ยตัวเนี้ยจะไปเร่งทำให้ลูกน่ะมันใหญ่ แล้วก็ใบอ่ะใบก็ตัดได้นะ ใบเนี่ยตัดให้มันโปร่งพวกเชื้อโรคพวกอะไรมันจะได้ไม่มี
ไว้ประมาณกี่ใบคะ
ใบเนี่ยไว้ประมาณสัก10 ใบแต่ว่าช่วงแรกตอนปลูกนะตอนปลูกเนี่ยไอ้ต้นเล็กๆอย่าไปปลูกมันก็มักจะตายต้องให้มีประมาณ3 ใบ ไอ้หน่อแล้วก็ประมาณลำต้นเนี่ยประมาณ15 เซนถ้าเกิดเราไปซื้อไอ้หน่อเนื้อเยื่อนะ เล็กๆอ่ะส่วนมากจะตายไม่ค่อยรอดหรอกต้องเอาไปเป็นหน่อ